โอเคครับทุกคนผมก็ต้องสวัสดีทุกคนนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ roleplay นะครับที่ทุกคนอยากเล่นกันมานานนับ ยี่สิบ ทศวรรษนะครับผมอืมในที่สุดก็มีคนเปิดสักทีนะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคนเปิดแนว roleplay เลยเอาตรงๆนะ ก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แรกที่ผมโปรโมทในช่วงหลายเดือนนะครับไม่หลายหลายสัปดาห์แล้วกันนะเดี๋ยวจะดูเวอร์ไปอะไรเงี้ยไอ้ก๊อตเวอร์ว่ะเอออะไรเงี้ยไม่อยากโดนด่าอะไรเงี้ยน้อง อันนี้คือจักรยานฟรีนะครับทุกคนรับแล้วก็กดเอ่อใช้ไงวะอืมอ๋อนี่ครับ ขับรถพิมพ์คลานะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ ที่เขาจะบอกไว้นะ ไม่เป็นไง ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ แล้วอันนี้ก็คือเอ่อยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเอ่อประมาณนี้แหละ อันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้เลย อืมเฮ้ย ที เค ที เค Gamer ที วี ว่ะ เฮ้ย นี่ของ ที เค แบบของจริงเลยป่ะเนี่ย เออไม่ใช่นะ อันนี้คือดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็คือจะยศตามนี้นะครับ อันนี้อ่านกฎนะครับนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ รับตำรวจสามคนขอเอ่อคนขยันทำงานนะครับ หมออีกสอง คอยชุบคนที่ตายนะครับ ติดต่อได้ที่แอดมินนะครับผม อันนี้คือโลโก้อ่า พี ที Cut เหรอ พี ที Cat นะครับ เอ้ย พี ที Cat ไอ้เอ่ออะไรวะ Kitty เหรอ Kitty เออ อันนี้คืออ่าคำนั้นนะ ออกจากตึกแล้วจะตีกันได้เลยครับ ระวังด้วยนะครับผม อืม ออกจากตึกแล้ว นี่ เฮ้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม ใจเย็นไอ้หนุ่ม เฮ้ย นี่มันรถแลมโบนี่นะ เออไม่ใช่แลมโบนี่มัน ไอ แปด หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งนะรถช่างแม่งนะครับผม ขับแล้วโหยนี่รถ นี่รถสปอร์ตจริงไม่ได้ช้ายังก็เต่าเลย สิ่งที่ผมจะพาไปในเมืองนี้นะครับ ก็คือไม่มีนะครับ ผมไม่อยากจะ spoil อะไรเยอะแยะ ตอนนี้ผมมีเงินแบบโคตรเยอะ เรียกผมว่ามหาเศรษฐีก๊อตนะครับ ทุกคนถ้าไม่เรียก ผมก็จะแจ้งตำรวจจับนะครับ เซิร์ฟนี้ใครเข้ามาโดนตำรวจจับนะ ต้องเรียกผมมหาเทพก๊อตนะครับ ถ้าเจอผมนะ อืม แต่ก็ไม่น่าเจอนะครับ <laughs> อุ้ย นี่มันอะไรนี่ เฮ้ย นี่มันสมัครอาชีพนี้ แล้วก็อันนี้ก็คือร้านซื้อยศ ไอซื้อรถนี่ เออ นี่นะครับ วิธีการใช้รถประมาณนี้เก็บของตรงนี้นะ โอ้ดู เอ้ย ดูรถดิ รถโคตรเยอะครับน้องๆ แต่ผมก็มีตังค์เหลือๆอะไรเงี้ยนะ นี่ผมก็สามารถซื้อรถอันเนี้ย แบบตังค์แทบไม่ยุบกระเป๋าได้นะครับ รถที่แพงที่สุดในโลกนี้ ก็ใครเจอผมเดี๋ยวผมให้นะ อืม หยอกนะครับ กูไม่ให้หรอกครับ ไม่ แต่แม่งมันบั๊กนะครับ ผมต้องเอาเข้าเซิร์ฟใหม่ถึงจะหายนะ บั๊กคือแบบความเร็วมันไม่เพิ่มไง นี่โอ้ยอันนี้ผมมาแล้วแอดมิน ผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเป็นสมัครอาชีพ คนเก็บขยะละกันอาชีพจนๆอะไรเงี้ยเนาะ อืม ดูครับเดี๋ยวผมสมัครแล้วนะนี่ เก็บขยะโอ้โหอาชีพจนๆนะครับ ผมไม่อยากสำเนียกตัวเองเลยว่าผมเป็นอาชีพเก็บขยะอะไรเงี้ยโอ้ เฮ้ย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  แอดมินวิ่งไวจังวะ มาแล้วแม่ง คุยขยะ อ๋อกำลังคุยนะครับ นี่เราต้องกดกดป้ายนะครับคุยขยะแล้วเราก็กดป้ายแล้วก็รอเวลานะครับการคุยขยะนี่ไง ขยะเออดีดีนะครับ คือมันจะการปั๊มนะครับต้องแบบกำลังคุยอะไรเงี้ยอืม ไม่เนียนเอ้ย อันนี้กดเพื่อของกัญชาตึง โอ้โอ้โอ้ โอเคขนกัญชามันจะอยู่ตรงอ่าตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงเนี้ยหน้าธนาคารนะครับเรามาขนได้นะครับแต่จุดโปรเซสผมจะไม่ spoil นะครับ ผมจะไม่ spoil คนเด็ดขาดและผมก็จะไปแล้วจุ๊บๆ
Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.